โอ้พี่คริสนี่ก็พี่คริสนี่ก็อยู่เมืองไทยมาหลายปีนะ
ใช่ครับผมผมมาอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีครับ
อุ้ย
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดปีเลยเหรอ
ครับ
คริส ส.วรพิน
ครับผมคริส ส.วรพินครับ
ตอนชกมวยพี่อยู่ศึกไหนอะ
อยู่ซุกเพชรอินดีครับ
เพชรยินดีนะ
ใช่เพชรเพชรอินดีแล้วก็เพชรพิยะครับของของเสียตังค์ครับ
อ่าก็เครือเดียวกันแหละ
ครับผม
ว่าง่ายๆเถอะใช่ไหมครับเป็นแชมป์อะไรบ้างพี่
ครับ เออผมเป็นที่เมืองไทยนะก็เป็นแชมป์สสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แหละครับที่สนามมวยลุมพินี
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแชมป์เอ่อเข็มขัดของห้าธันวาครับวันพ่อครับ
อ่าฮะ
วันพ่อก็ได้ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกเหมือนกันแล้วก็เป็นมีเป็นแชมป์ที่สวีเดนประเทศผมสองสมัยสแกนดิเนเวียสองสมัยแล้วก็ยุโรปสมัยหนึ่งด้วยครับครับผม
อือฮะ อืม แล้วในเมืองไทยนี่เคยเป็นครูมวยทำใครบ้างนอกจากนาบิลเคยสอนใครบ้าง
ก็ เคยเมื่อก่อนไปช่วยอยู่ที่ค่ายวอรุชาแล้วครับแต่ไม่ได้อยู่นานแล้วครับแล้วก่อนนั้นก็ได้อยู่ที่อยู่ที่ค่ายส.วรพิน
อ๋อ ครับ
ก็ใช่ครับก็ยังไม่ได้ได้ยังไม่ได้ทำแบบมวยเก่งๆระดับเนวี่เลยครับเมื่อก่อนครับใช่ครับ
อ่า แล้ววีนัมมามาอยู่กี่ปีละ
เป็นอยู่ประมาณเป็นปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ครับผม
ก็ได้ได้ได้ช่วย train ให้กับนาบิลด้วย
ใช่ครับไปช่วยขึ้นศึกแหละครับแต่ปกติผมจะมีมวยต่างชาติประมาณสี่คนอ่ะ
ที่อยู่ในสังกัดเราที่เราช่วยสอนช่วย
ใช่ครับที่จะเป็นมวยมันจะมีมวยคิกบ็อกซิ่งแหละครับแล้วก็จะมีมวยมวยไทยด้วยครับ
อ่าฮะ
ครับที่อยู่เก่งกาจของเรา
อ่า
แต่เขาจะต่อยรายการของซูเปอร์แชมป์ช่องแปดแหละครับแล้วก็มี
ครับ
วัน เอฟ ซี ด้วยบ้างครับ
ก็เป็นมวยสามยก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็วันวัน เอฟ ซี ด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับวันแชมเปี้ยนชิพนาบิลนี่พี่จะไปดูด้วยไหมวันที่สิบห้า
อ่ะครับอาจจะไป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 
อาจจะไปใช่ไหม
ครับครับผมครับ
เป็นไงเจอพิชิตชัย
ก็ซ้อมฝึกฝึกดีครับตอนนี้นะบินก็เป็น
เตะขาทนได้ไหม
อะไรครับ
คิดว่าเตะขาเจาะยางจะทนไหวไหม
ตอนนี้ทนไวมากครับก็ได้ฝึกหนักกับคุณศึกออกพี่มนต์ศรีครับก็ได้ซ้อมหนักกับทีมงานครับตอนนี้ตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวจะมา
ก็พยายามเสริมความแข็งแกร่ง
ครับเดี๋ยวจะมาทันทีครับผมมาทันทีครับ
ซ้อมมากี่วันละก่อนชกเนี่ยเที่ยวเนี่ย
ก็
หนักไหมเที่ยวนี้หนักไหม
ใช่ครับซ้อมนานครับเพราะว่า
เป็นเดือนได้นะ
อืมก็ซ้อมซ้อมดีครับเนบิทเป็นคนซ้อมดีตลอดเวลาครับ
อ่า
ครับผม
ไฟนี้พี่ยังช่วยพี่ขุนศึกด้วยไหม
ไม่ได้เยอะไฟนี้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำแบบมวยผมเหมือนกันครับแต่ได้ช่วยนิดหน่อยแต่ไฟนี้ก็ขึ้นศึกก็ทำเต็มที่ครับ
อ๋อ แต่ไฟไฟก่อนหน้านี้พี่ก็ทำมาตลอด
ใช่ครับไปช่วยใช่ครับไปทำกับขึ้นศึกครับ
โอเคขอบคุณครับขอถ่ายภาพนิ่งภาพหนึ่งพี่ยืนตรงนั้นเลย